มาวันนี้วันแม่แหละ เห็นคนอื่นเขาเอาเท้าแม่ลูบหน้ามาทำมังจิ
ทำไงอ่ะ
ก็ทำอย่างนี้ไงเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงเนี่ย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 
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะอยากได้มากใช่ไหมอีอีอี
โอ้มาก็
เอาอีกไหม
ไม่รักลูกเลยอ่ะ
เอาอีกไหมดูอีกทีไหม
เอาดิเอาดิ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ ก็หลายคนก็คงทำคลิปซึ้งๆเกี่ยวกับคุณแม่ขึ้นออกมาแบบว่าอะไรอย่างงี้แล้วเซญ่าก็เคยทำแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาในแนวแบบว่า ในแนวของเราเหนื่อย ในแนวของเรานะคะ ก็ตลกโปกฮากันไปอะไรกันไปเนอะแล้วก็อยากจะบอกว่าวันแม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคุณแม่นะคะ แล้วก็เซญ่าคุณแม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะว่ามันก็เห็นเห็นกันอยู่อะเออ
รักกันทุกวันอ่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเยอะก็โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายโอเคนะคะชอบอะไรแชร์ติ๊กจี้เหมือนค่ะแล้วเจอกันนะคะ อย่าเพิ่งปิดค่ะด้านหลังใครถ่ายคะนี่ไงน้องชายสุดที่รักของฉันเองนะคะ
อ่ะน้องมาให้รูปหน้าบ้างมา
เออนี่ก็คุณแม่นะคะ
มาให้แม่เอาเท้าลูบหน้าบ้างไงมึงจะถ่ายโพสใกล้ไปถึงไหน
อ่า คุณแม่ให้พรในลูกๆหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ลูกๆสองคนนี้เหรอ
เออลูกๆทุกคนเลยคนติดตามอะไรเงี้ย
ก็ ก็ขอให้ลูกๆ ลูกๆทุกคนนะคะแล้วก็ลูกสองคนด้วยขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็รักแม่ทุกวันรักแม่ทุกวินาทีรักแม่ทุกลมหายใจนะคะ
ไม่จำเป็นใช่ไหมคะว่าต้องวันแม่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนี้วันแม่หรือวันอะไรก็ขอให้รักทุกๆวันนะคะแล้วก็แม่ก็คือไม่เอาเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไปพูดคลิป
อืม
<laughs> เดี๋ยวน้ำตาไหล
โอเคค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะแม่เป็นอ่าแม่เป็นได้ทุกอย่างให้ลูกเสมอค่ะ
อ่ะมาพอแล้วค่ะ เออ <laughs> เออแต่ตอนเลี้ยงมืออีกข้างหนึ่งจิกแขนดิฉันอยู่ค่ะว่าอย่าเพิ่งปิด
รักทุกคน